ดราม่าชาวเน็ตเทียบ Le sserafim กับ Blackpink หลังขึ้นโชว์เวที Coachella แต่มาตรฐานต่างกันเกิน เสียงสั่น เน้นเต้นมากเกินไป ทำคอมเมนต์วิจารณ์สนั่น กลายเป็นเรื่องราวดราม่าที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากเลยล่ะค่ะสำหรับควันหลงของหนึ่งในงานเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเวที Coachella สองพันยี่สิบสี่ ที่ล่าสุดรถทัวร์ก็ได้ไปจอดลงอยู่ที่วงศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติเกาหลีใต้อย่าง Le sserafim จากค่าย HYBE Corporation ที่กำลังเป็นกระแสและได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบันจนทำให้กลายเป็นศิลปินอีกหนึ่งวงที่ถูกเชิญให้ไปร่วมในงาน Coachella สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้แต่หลังจากที่วงได้ทำการแสดงจบลงไปก็มีแฟนๆและชาวเน็ตบางส่วนได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับโชว์ของ Le sserafim กันอย่างหนักพร้อมกับได้มีการเอาไปเปรียบเทียบกับวงเกิร์ลกรุ๊ปรุ่นพี่อย่าง Blackpink จากค่าย วาย จี Entertainment ที่เคยขึ้นโชว์ในเวทีเดียวกันมาแล้วถึง สอง ครั้ง โดยก่อนหน้านี้ Blackpink เคยถูกเชิญไปครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นการขึ้นแสดงครั้งแรกแต่สาวๆ Blackpink ก็ทำโชว์ออกมาได้ดีมากๆจนได้รับคำชมอย่างมากมายจากแฟนๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องการเต้นที่จัดหนักจัดเต็มบวกกับ skill การ entertain คนดูของสาวๆที่ต้องบอกเลยว่าเอาคนดูอยู่หมัดพร้อมพาคนดูสนุกสุดเหวี่ยงไปจนจบโชว์เลยทีเดียวและด้วยความสำเร็จที่ทำไว้ในปีแรกทำให้ Blackpink ได้ถูกเชิญไปร่วมงานใน Coachella อีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ในครั้งนี้พวกเธอไม่ได้แค่ถูกเชิญธรรมดาแต่ถูกเชิญให้ไปแสดงในฐานะศิลปินหลักของเวทีที่ดีที่สุดของงานอีกด้วยพร้อมกับทางผู้จัดงานที่เดินทางมาเชิญเองถึงที่เกาหลีใต้กลายเป็นกระแสที่ hype สุดๆในช่วงเวลานั้นของวงการดนตรีฝั่งเอเชียกับการที่วงศิลปินของเกาหลีถูกเชิญให้ไปเป็น headliner ในงานเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกแบบนี้และสาวๆ Blackpink นั้นก็ไม่ทำให้ผิดหวังกับโชว์สุดอลังการที่ใส่เต็มแบบไม่ยั้งเรียกได้ว่าสมกับการรอคอยของแฟนๆเลยทีเดียวค่ะซึ่งจากการที่วงรุ่นพี่ทำผลงานเอาไว้ได้ดีขนาดนี้ก็ทำให้แฟนๆนั้นอดที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับวงที่ถูกเชิญไปในปีนี้อย่าง Le sserafim ไม่ได้พร้อมกับได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นคนที่บอกให้หยุดเปรียบเทียบเราว่ายากพอ Le sserafim ขึ้นครั้งแรกก็จริงแต่อย่าลืมว่าปี สองพันสิบเก้า Blackpink ก็ขึ้นครั้งแรกเหมือนกันแต่เขาทำได้ดีมันจึงเกิดข้อเปรียบเทียบอยู่แล้วทำถึงก็ดีไปแต่ถ้าทำไม่ถึงก็นั่นแหละนี่ว่า Le sserafim เน้นเต้นเกินไม่ค่อย entertain คนดูคือต้องฝึกเรื่องเสียงมากกว่านี้ลดการเต้นลงบ้างเพราะอันนี้คืองานใหญ่ดนตรีสดเขาเน้นเสียงและเพลงมากกว่าการเต้นอยู่แล้วดนตรี mix ไม่เข้ากับเพลงถ้าจะบอกว่าร้องสดไม่ดีเป็นโชว์แรกก็อดที่จะเปรียบเทียบกับครั้งแรกของ Blackpink ไม่ได้มาตรฐานความสามารถต่างกันเกินถ้าถามว่า Le sserafim ดีไหม ก็ดี แต่ Blackpink ตั้งมาตรฐานไว้สูงมากๆ ค่ายต้อง train เรื่องการ entertain มากกว่านี้ เรื่องร้องสดด้วย และนอกจากแฟนๆชาวไทยที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทางฝั่งของชาวต่างชาติก็ได้ออกมาพูดถึงกันเยอะพอสมควร โดยทางฝั่งของยุโรปเองก็ได้บอกว่าโชว์ไม่ได้แย่เลย แต่อาจจะต้องมีการปรับปรุงนิดหน่อย แต่ฝั่งที่น่าจะเดือดกันแบบสุดๆ ก็คงจะเป็นชาวเน็ตเกาหลีใต้ที่ได้เอาการแสดงของ Le sserafim ไปเปรียบเทียบกับ Blackpink พร้อมกับวิจารณ์อย่างหนักชนิดที่ว่าคอมเมนต์ทางฝั่งยุโรปและฝั่งไทยดูเบาไปเลยล่ะค่ะ แต่อย่างไรก็ดีก็ยังมีชาวเน็ตอีกหลายคนที่ได้ออกมาชื่นชมการแสดงของ Le sserafim โดยเช่นเดียวกันว่าทำการแสดงออกมาได้ดีแล้ว ถึงจะเป็นเพียงแค่ปีแรก พร้อมกับบอกอีกด้วยว่าในงานจริงๆ น้องๆทำได้ดีมากๆ เสียงช้าเต้นดี entertain ก็เก่ง แต่คลิปที่แฟนๆถ่ายมาด้วยความที่เป็นไมค์ของโทรศัพท์ก็อาจจะทำให้คุณภาพเสียงของน้องๆดู drop ลงไปบ้าง โดยส่วนมากแล้วชาวเน็ตที่ออกมาเปรียบเทียบโชว์ของทั้งสองวง จะพูดไปในทิศทางเดียวกันว่า Le sserafim ควรจะต้องมีการปรับในเรื่องของการร้องในตอนที่โชว์ที่มีเสียงสั่นอยู่บ้าง แต่ก็พอจะเข้าใจได้เพราะด้วยต้องทำการแสดงถึง สิบ เพลง และแต่ละเพลงของวงท่าเต้นก็มีแต่ท่ายากๆทำให้อาจจะเกิดอาการเหนื่อยได้ จึงควรที่จะมีการปรับในเรื่องของท่าเต้นเวลาโชว์สดบนเวที ส่งผลให้ชาวเน็ตหลายคนนั้นได้ไปติถึงทางค่ายด้วยเช่นเดียวกัน โดยได้กล่าวว่าผิดที่ค่ายไม่ทำการบ้าน ศิลปินน่าจะไม่รู้ว่าควรทำยังไง เพราะจริงๆ ไม่ควรเต้นขนาดนั้น น่าจะให้ร้องแล้วเต้นเบาๆ จะได้ save แรงตั้ง สี่สิบ นาที เหนื่อยอะเห็นแล้วสงสาร เพราะศิลปินก็ตั้งใจก็พยายามมาก แต่อ่อมไหมก็อ่อม ค่ายต้อง train ส่งเด็กไปงานเยอะๆ ให้เด็กฝึก ไม่งั้นก็เป็นแบบนี้ ออกกำลังกาย สภาพร่างกายก็ต้องพร้อมด้วย บางคนจะกองกับพื้นอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตาม Le sserafim ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปจากเกาหลีใต้ที่ได้รับความนิยมไม่น้อยเลยทีเดียว และหลายคนนั้นก็มองเห็นถึงศักยภาพที่เต็มร้อยของพวกเธอมาอย่างดีเสมอ แต่ถึงแม้ว่าโชว์ในครั้งนี้จะถูกติติงอยู่บ้าง แต่ก็ถือได้ว่าเป็นโชว์ที่สนุกและได้ใจของใครหลายๆคนไปไม่น้อยเลยล่ะค่ะ